เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้นะคะก็มารายงาน ความเคลื่อนไหวของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ มาอัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานของน้องกันนะคะ วันนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอัลกาจบัณฑิตก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้เจอกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้องก็ขึ้นเวทีนะคะ เวลานะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ อย่าลืมนะคะ ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะคะ ไปเราเจอน้องไรอัลกันได้เลย แต่ส่วนงานนี้นะคะ เขาเริ่มตั้งแต่เวลา สิบโมงนะคะ สิบโมงก็ไปสิ้นสุดก็คือ สิบเก้านาฬิกานะคะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้พบกันในงาน ฝ้ายทอใจ ณ สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยวงเล็บ องค์การมหาชน อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอันนะคะ ก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ ไปรอกันได้เลยนะคะ ไปเดินเที่ยวชมงานก่อนก็ได้นะคะ กว่าน้องไรอันจะขึ้นเวทีก็ไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยวชมงานไปหา เดินดูโน่นนี่นั่นก่อนนะคะ ส่วนโพสต์ที่สองนะคะ น้องโพสต์ไว้ตั้งแต่ สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ก็ก็คือน้องโพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เรารวบยอดมาในคลิปนี้ทีเดียวเลยค่ะ น้องโพสต์ไว้เป็นเนื้อเพลงนะคะ เพลง สิบแปด ฝนที่น้องร้องเมื่อวานนี้ในรายการไมค์หมดหนี้เสียงโชค เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าพลาดนะคะ รีบนะคะ รีบไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ในรายการไมค์หมดหนี้เสียงโชคนะคะ ไปฟังเพลงเพราะๆ สิบแปด ฝนในสไตล์น้องไรอันนะคะ เพราะมากบอกได้เลยนะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ เรื่องเสียงของน้องไรอันสุดยอดมากค่ะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ สิบแปด ฝน สิบแปด หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้ในใจสับสน คืนนี้นอนหลับฝันดี แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอัลกาจบัณฑิตทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเล็กเสมอมา ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรใหม่ๆ ก็จะมารายงานต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้าเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ